สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์คนไทยแท้มีตัวตนนั่นเองก็ถ้าทุกคนนะครับสนใจปั๊มไลค์แบบมีคนไทยมากดไลค์นะครับ ก็มาทำตามผมกันได้เลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์ว่า smmdollar.com นะครับ พิมพ์แบบนี้เลย และ Enter ไปนะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ให้ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับ ให้ทำการกรอกไปเลยนะแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตรงนี้นะ ก็ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนนะครับทำการสร้างขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วย พอติ๊กแล้วนะครับ ก็สมัครใช้งานกันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ SMM Dollar นั่นเองนะครับ ก็มาดูตรงหมวดหมู่ตอนนี้นะครับจะมีอยู่ 2 แพลตฟอร์มนะครับจะเป็น Facebook กับ TikTok นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็จะเพิ่มมาอีกนะครับ ก็ให้ทุกคนทำการรอติดตามไว้ได้เลย ส่วนของ Facebook นะครับจะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์ปกตินะครับ แล้วก็เพิ่มไลค์โพสต์แบบคนไทย เพิ่มไลค์อีโมจินะครับ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ เพิ่มถูกใจบวกติดตามเพจ แชร์โพสต์คนดูไลฟ์สดนะครับ ส่วน TikTok นะครับเป็นเพิ่มผู้ติดตามถูกใจคลิปนะครับ เพิ่มวิว แล้วก็แชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ถูกใจคอมเมนต์ แล้วก็ไลฟ์สดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนนะครับมาเลือกใช้กันเลยนะส่วนผมก็จะมาในหัวข้อนี้นะเพิ่มไลค์โพสต์ประเทศไทย และดูตรงบริการนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการแบบคนไทยเป็นกดอีโมจิหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสุ่มอีกก็ได้นะครับ เป็นคอมเมนต์ก็มีนะครับ รีวิวแฟนเพจก็มีส่วนผมก็จะมาในหัวข้อแรกนะครับ พอคำอธิบายกับหมายเหตุขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการอ่านเลย พออ่านแล้วนะครับ ก็เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ เป็นลิงก์โพสต์นั่นเองผมว่าโพสต์นี้นะครับ กดไปที่วันที่และเวลาก่อนนะครับ แล้วก็ปรับสาธารณะนะครับ เป็นโพสต์นะ แล้วกด copy link บนแล้ววางได้เลยนะครับ ตรงจำนวนนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 นะครับ ผมก็ปั๊ม 50 นะครับ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับ ไปกดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย ก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็หน้าต่างจะขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเอง ก็ง่ายๆนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะอันนี้ในระหว่างที่รอกันนะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับดูรหัสออเดอร์ได้นะครับ สถานะรอดำเนินการคงเหลือ 50 นะครับ ก็คือจำนวนที่เราเลือกบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์ก็มีนะครับ เป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลัง หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet Crypto Perfect Money มีอยู่ 4 ช่องทางนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการเลือกได้เลย เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูนะครับ ยอดเงินตัวนี้นะครับกรอกไปแล้วกดจ่ายเลยนะครับ ก็หน้าต่างสแกนขึ้นมานะให้ทุกคนทำการสแกนเลยนะครับพอสแกนแล้วหน้าเงินของท่านนะครับ ก็จะขึ้นขวาบนตรงนี้ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับรับประกันเลยนะ หัวข้อต่อไปนะครับ บริการทั้งหมดตัวนี้นะเป็นบริการของ SMM Dollar นะครับ ทั้งหมดก็จะมาอยู่ในนี้เลยให้ทุกคนนะครับมาเลื่อนกันดูกันได้เนาะ ก็ถ้าถูกใจนะครับ ติ๊กดาวไว้ก่อนได้นะครับครั้งหน้ามาใช้บริการใหม่แล้วก็กดคำว่าดูนะให้อ่านหมายเหตุนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อนะครับแต่ถ้าออเดอร์นะครับ ติดขัดปัญหาอะไรนะ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรนั่นเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตั๋วตัวนี้ ก็ให้มาหัวข้อนี้เนาะเขียนหัวเรื่องข้อความนะครับ กดส่งตั๋ว เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะรับบริการให้นั่นเองนะครับ หัวข้อนี้แล้วก็แก้ปัญหาทุกคน หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นแนะนำเพื่อน ก็หัวข้อนี้นะครับ ก็ copy link แนะนำของตัวเองส่งไปให้เพื่อนนะครับถ้าเพื่อนฝากยอดผ่านลิงก์เรานั่นเองนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ 3% นะครับ ก็ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมมารีวิวเว็บไซต์ SMM นะครับ หัวข้อก็หมดแล้วนะ ขอตัวไปดูยอดไลค์ก่อนนะครับ ว่าขึ้นหรือยังก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นไลค์คนไทยแบบไหนนะครับ ก็จะขึ้นชื่อแบบนี้ให้ทุกคนดูเลยนะนี่ก็จะเป็นคนไทยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนนะครับชอบนะครับ จะปั้มไลค์หรือปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับของแต่ละแพลตฟอร์ม ก็สามารถทำรายการกันได้นะที่ smmdola.com นะครับ พิมพ์ไปในตรงนี้เลยนะแบบนี้ แล้วก็หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ Enjoy ครับผม